ย้อนกลับไป บน บนบนบน บนโต๊ะอาหารต่อหน้า หม้อข้าวต้มอีกสักทีสิครับย้อนกลับไปช็อตนั้นอีกทีตอนตอนตีห้าหกโมงเช้า
อืม อืม
มันมีอยู่วาทกรรมหนึ่งมันมีอยู่คำพูดหนึ่งของของของกลุ่มที่ถูกเรียกไปสั่งให้หยุดนะฮะ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณชัยวุฒิคนเดิมหรือเปล่า ทะลุกลางวงข้าวต้มหมูเลย บอกว่า ถ้าเลขาพรรคยังเป็นธรรมนัสปัญหาจะไม่จบนะเพราะท่านนายกอาจจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งพรรคนะ
อืม อืม
หลุดคำนั้นออกมาปรากฏว่า ลุงป้อมสวนเลย ถ้านายกตั้งพรรคใหม่ผมก็เลิกไม่เล่นแล้วการเมือง
อืม
มีปัญหาเยอะผมจะลาออกจากหัวหน้าพรรค
อืม
เอาสิใครอยากจะเข้ามาบริหารพรรคเอาเลย
เอาเลย อืม
ไปกันใหญ่ตกสายๆคุณชัยวุฒิหนึ่งในหกรมตก็ไปให้สัมภาษณ์อย่างนั้นก็แล้วแต่
อ่า แสดงว่าอะไรก็ไปถอดรหัสกันเองแล้วกันเออ
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
ไปถอดรหัสกันเองแล้วกันอืม
พอตกบ่ายๆพอตกบ่ายๆลุงป้อม เรียกเคลียร์รอบสอง
อืม
รอบนี้มีตัวจริงเสียงจริงของกลุ่มหกรัฐมนตรีเข้าร่วมกันหนาตา
ค่ะ
อย่างเช่นชัยวุฒิคนเดิม
อืม
รอบเช้ามืดรอบบ่ายมาอีกรอบนะ
อืม
เช่นสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น ว่ากันว่าตัวจริงเสียงจริงของสามมิตรก็ไม่ไปเหมือนเดิม
อืม
ไม่ถูกเรียกหรือเรียกแล้วไม่ไปไม่แน่ใจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสุริยะไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์ไม่เห็นเลยนะ
อืม
ทั้งสองรอบไม่เห็นนะ
อ่ามีตัวแทนรัฐมนตรีไงอืมหกรัฐมนตรีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเมื่อวานบ่ายไม่ได้ไปค่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะฮะเช้าก็ไม่ได้ไปบ่ายก็ไม่ได้ไป
อืม
เช้าชัยชัยวุฒิไปบ่ายชัยวุฒิกับสันติไป แต่สามมิตรตัวจริงจริงไม่ได้ไปอ่ะโอเคพักไว้แค่นั้นก่อน รอบนี้รอบนี้ ผู้กองธรรมนัส นั่งอยู่ด้วย
รอบนี้เข้มข้น อืม
เข้มข้นจริงๆนะ
อืม
ก็ก็ก็เกิดการประทะกันแรงมากระหว่างชัยวุฒิกับธรรมนัส
ใช่ เพราะลุงป้อมก็เหมือนอยากจะให้มาเคลียร์ใจกันไงฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกัน
ใช่
มีข้อมูลอะไรไม่ตรงกัน
ใช่
อยากจะให้พูดกัน แต่พอมาพูดกันในวงเนี้ย
ใช่
ก็แน่นอนนะคะ ถ้ามาเจอปะทะกันแบบนี้มันไม่จบหรอก
เขาปะทะกันอย่างไรครับ
อืม ใช่
รอบบ่ายปะทะกันอย่างไรครับ
รอบบ่ายก็ต้องบอกเลยนะคะ ก็มีปะทะกันแรงนะคะ โดยเฉพาะคุณชัยวุฒิเองก็พูดเลยนะคะ ซัดไปตรงๆที่ร้อยเอกธรรมนัสแหละ พยายามที่จะบอกนั่นแหละค่ะ ว่าคือปัญหานะคะ ก็เรียกซัดกันไปตรงร้อยเอกธรรมนัสก็พยายามจะเถียงถึงการทำงานอะไรที่ผ่านมาด้วยนะคะ ต่อหน้าลุงป้อม อืม
เอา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 ให้มันตรงประเด็นเลยนะฮะ
อืม
ก็คือก็คือผู้กองธรรมนัสพยายามพยายามที่จะเอ่อเคลียร์ตัวเองกับพี่เพื่อนน้อง
ค่ะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์มา บรรยากาศมันน่าจะดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าในบัดดล เครียดทันทีเมื่อชัยวุฒิเจ้าเก่าขาประจำสวนเลย
อืม อืม
ให้เอาความจริงมาพูดกันเมื่อครั้งที่
อืม
จะโหวตสวนผมและท่านนายกคืออะไร
อืม
ผู้กองธรรมนัสก็ตอบว่าที่ผ่านมาก็ขอโทษส่งข้อความและชี้แจงไปหมดแล้ว
ขอโทษไปแล้วอืม อืม
รัฐมนตรีชัยวุฒิไม่จบ รัฐมนตรีชัยวุฒิย้ำอีกครั้ง
พยายาม ให้เอาความจริงมาพูด
ให้เอาความจริงมาพูดกันจะดีกว่า
อืม
เอา
มันคุยกันไม่ได้หรอก
เอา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 
อืม เห็นไม่ตรงกันขนาดนี้อืม
ไม่จบไม่จบไม่จบจริงๆไม่จบจริงๆ
จริงๆบิ๊กป้อมต้องการให้วงนี้เหมือนเคลียร์ใจกันไง เห็นไม่ตรงกัน แต่ปรากฏก็เจออย่างว่านั่นแหละค่ะ ไม่จบค่ะ อืม
บ่ายเมื่อวาน บ่ายเมื่อวานมีเอกสารฉบับหนึ่ง ส่งตรงถึงบรรดาคณะกรรมการบริหารของพลังประชารัฐซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น ยี่สิบหก คนนะครับ
อืม
ไปดูหน้าตาของของของ หนังสือฉบับนั้นสักนิดสิครับมันดูแปลกๆนะ
ใช่ค่ะ เป็นบันทึกข้อความในบนหัวบนหัวบนหัวเห็นไหมอืม
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คืออย่างนี้
อืม
ครั้งแรกเลยเราได้รับทราบว่าลุงป้อม เรียกกรรมการบริหารเรียกสสบางส่วนบางกลุ่ม ไปหาไปหารือแบบลับๆจะล้างใจกัน
ค่ะ
บ่ายวันที่ยี่สิบแปดก็คือบ่ายวันนี้
อืม วันนี้แหละ
หารือลับๆเฉพาะกรรมการบริหารและสสบางกลุ่ม
อืม
จะล้างใจกันสถานที่จะเป็นที่ไหนจะแจ้งให้ทราบอีกทีปรากฏว่าพอบ่ายๆเมื่อวานมีเอกสารฉบับหนึ่งส่งเวียนถึงกรรมการบริหารทุกคนเลย
อืม
อย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
สังเกตให้ดีๆนะหนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารเป็นทางการ
ใช่ แต่ยังไม่มีลงวันที่ไม่มีเลขที่หนังสือด้วย ปกติหนังสือที่สมบูรณ์
เรียกประชุมวันไหนฮะวันไหนวันไหน
เรียกประชุมเนี่ยแหละค่ะ วันที่มีเอ่อมีการเรียกประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม คือวันนี้แหละค่ะ ที่มีการนัดหมายกันเวลาเที่ยงครึ่ง
เวลาเวลา เที่ยงครึ่งที่ไหนที่ไหน
ใช่เที่ยงครึ่งห้องประชุมชั้นห้าที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ
โอเคโอเค
อาคารรัชดาวันน่ะ ถนนรัชดาภิเษกเนี่ย
โอเค จากหาจากเดิมที่บอกว่าจะหารือรับเฉพาะบางกลุ่มกลายเป็นว่าเรียกประชุมกรรมการบริหารเป็นทางการเต็มคณะไปเลย
อืม
เป็นทางการไปเลยเปิดเผยไปเลย
อืม
แต่ หนังสือฉบับนี้ ตั้งเรื่องขึ้นมาโดยธรรมนัสพรหมเผ่าสังเกตไหม
ค่ะ เลขาพรรคไงอืม
หนังสือเรียกประชุมฉบับนี้ ตั้งเรื่องขึ้นมาจากธรรมนัสพรหมเผ่า บรรยายเสร็จสรรพเรียบร้อยเรียนท่านหัวหน้าพรรคมีความจำเป็นมีความเร่งด่วนจำเป็นที่จะต้องเรียกเคลียร์กันล้างใจกันระหว่างกรรมการบริหารดังนั้นควรจะมีการประชุมนี้ว่ากันไป
อืม
ท้ายหนังสือมีลายเซ็นของลุงป้อมเล็กๆอนุมัติ
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอืมใช่
อนุมัติ
อนุมัติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เอาละครับ
อืม
ตกลงวันนี้เที่ยงครึ่งที่พรรคประชุมกรรมการบริหารเป็นดำริของหัวหน้าพรรคหรือเป็นเกมของเลขาพรรคก็ไม่ทราบ
แต่วันนี้ก็ต้องจับตา
ดูจากเอกสารฉบับนี้ก็แปลกๆดีนะ
ใช่ อืม
แปลกๆดีนะที่นี่ที่นี่ยังอยู่กับเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
พอตกเย็นๆสักนิดหนึ่งบรรดาสสพลังประชารัฐเขาก็ทยอยกันเข้าไปที่บ้านป่ารอยต่อ
อืม ค่ะ
คือคือคือ ทุกๆเดือนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะบรรดาสสพลังประชารัฐเขาจะแวะเวียนไปคารวะลุงป้อม
อืม
จะเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีเป็นจารีตเป็นปฏิทินที่แข็งแรงมากไม่ไม่มีใครกล้าตกขบวนคือเดือนละหนึ่งครั้งจะต้องแวะเวียนเข้าบ้านป่าเมื่อวานก็แวะเวียนก็มีเยอะมากเลย
อืม
ปรากฏว่ามีการแจกแบบสอบถามตกลงใครแจกใครเป็นคนสั่งให้ทำแบบสอบถามอะ
ค่ะ เออ อืม
ใคร
ไม่รู้ อืมแต่มีให้ทำ
<laughs> สาระสาระของของของแบบสอบถามคือ
อืม สาระแบบสอบถามคืออยากจะถามความคิดเห็นนะคะว่าสมาชิกพรรคเนี่ยหรือกรรมการบริหารพรรคเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยังสนับสนุนใครเป็นหัวหน้าพรรคใครเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อที่จะเช็คได้นะคะว่ายังสนับสนุนใครหรือไม่สนับสนุนใครอย่างไร เพราะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น อืม
มันก็แปลกนะ
อืม
อยู่ๆสสที่ ไปคารวะลุงป้อมซึ่งเป็น ปฏิทินคารวะประจำเดือนนะครับ พอไปถึงปั๊บ มีคนแจกแบบสอบถามสาระก็คือเฮ้ยติ๊กมาเลยคุณจะเอาใคร
ให้เขียนอะ เออ ให้เขียนไม่ต้องลงชื่อด้วยให้เขียน
คุณจะเอาใคร
อืม
คุณจะเอาใคร
ค่ะ
พูดง่ายๆคุณจะเอาหกรมตหรือคุณจะเอาธรรมนัสพรหมเผ่าติ๊กมาด้วย
ประมาณนั้น เออ ให้เขียนให้ชัดอ่ะอืม
ย่อเรื่องเลยเอาแบบจิ๊กโก๋นะ
อืม
จิ้มให้ตรงประเด็นเลย ว่ากันว่าแบบสอบถามทุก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 แผ่นจากทุกคนนี่ลุงป้อมอ่านอย่างตั้งใจนะ
อืม
อย่างตั้งใจนะ
อืม
เอาเอากันแค่นี้พอไหม
อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืน
ก็ต้องจับตาดูนะ เกมจะพลิกไม่พลิกนะ หลายคนบอกให้จับตาดูวันนี้นะคะ ว่าตกลงจะพลิกไม่พลิกอะไรอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่หรือเปล่า ก็ต้องรอดูค่ะ
ครับ
อืม